โบว์ เมลดาลั่นจีบหนูหน่อย อยู่ดีๆอาเล็กก็โผล่เม้น สาวโสดเนื้อหอมโบว์ เมลดา โพสต์ภาพและแคปชั่นทำไอจีสะเทือนอีกแล้ว เมื่อลั่นออกไปว่าจีบหนูหน่อย หนูเปิดใจละว่าไป งานนี้ทั้งเพื่อนๆดาราและแฟนๆแห่เข้ามาคอมเมนต์แซว ออกปากขายขนมจีบเพียบ แต่ดูเหมือนคอมเมนต์ที่ทำเอาชาวเน็ตเอ๊ะๆที่สุดจะเป็นของหนุ่มอาเล็ก ธีรเดช ที่เข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่าโอ้โห งานนี้ชิปเปอร์แห่เอ๊ะเอ๊ะเพียบ ทั้งรับบัตรคิวเลยค่ะ จีบเลยจีบเลย